ช่วงชกเป็นรอง แก่นนคร ต้อนไม่จนมุมพ่ายแต้มเอกฉันท์ ชิโมมาชิ ศึกกำปั้นที่ญี่ปุ่น การแข่งขันมวยศึกเลมิโนบ็อกซิ่งฟีนิกซ์แบทเทิล134 ระหว่างโทชิกิ ชิโมมาชิรองอันดับ 3 ในรุ่นเฟเธอร์เวทองค์กรมวยโลก WBO พบกับแก่นนครเรือไวกิ้งกำปั้นชาวไทยที่สังเวียนเอดิออนอารีนา โอซาก้า เมื่อวันอังคารที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา โดยการชกในไฟต์นี้กำหนดกติกาแบบ 8 ยกและรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 56.3 กิโลกรัม ซึ่งกำปั้นทั้งคู่ชั่งได้ต่ำกว่าเกณฑ์เหมือนกันที่ 56.1 กิโลกรัม เปิดฉากมาในช่วงยกแรกกำปั้นเจ้าถิ่นระมัดระวังตัวเป็นพิเศษไม่เข้าปะทะอาศัยช่วงชกที่ยาวกว่าเป็นฝ่ายปล่อยหมัดแยบอยู่วงนอกขณะที่แก่นนครพยายามเดินติดเพื่อออกหมัดหนักๆเล่นงานแต่ก็ไม่สามารถทำได้ถนัด เกมการชกดำเนินมาถึงในช่วงยกที่ 6 นักชกชาวญี่ปุ่นได้จังหวะปล่อยซ้ายตรงทำเอานักชกชาวไทยมีอาการอย่างไรก็ตามไม่สามารถปิดเกมได้ทำให้ครบ 8 ยกโทชิกิชิโมมาชิเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ 3-0 เสียง จากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ทำให้แก่นนครเรือไวกิ้งกำปั้นจอมเก่าวัย 34 ปีหรือชื่อจริงอรันดีแป้นมีสถิติชนะ 20 ครั้ง ชนะน็อก 17 ครั้ง และแพ้เป็นครั้งที่ 4 ในเส้นทางอาชีพอย่างไรก็ตามในการแพ้ทั้งหมดเจ้าตัวแพ้น็อกเพียงแค่ครั้งเดียวต่อนาโอยะอิโนอุเอะแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นในการชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2021